ขับรถภาษาอะไรเนี่ยฮะ
อะไรวะ
ตับฉันจะแตกแล้ว อารมณ์เสีย โอ๊ย ไอ้บ้าไอ้ไม่มีน้ำใจมาช่วยกูเลยไอ้ไอ้บ้า
เฮ้ยดาวเรืองเอ็งไปฟัดกับลูกหมาที่ไหนมาวะ
เฮ้ยเรื่องมันยาวพ่อ
เปียกยังลูกหมาตกน้ำดิ
ไปไปอาบน้ำอาบท่าก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน
ไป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 หาอาบน้ำอาบท่า อะไร
เฮ้ย อีดาวเรืองกลับมาแล้วฉันต้องไปบอกเดือน
อ้าวพี่ดาวเหลืองทำไมรีบกลับบ้านแท้
เอา บ้านอยู่นี่ก็กลับบ้านดิจะให้กลับไหนล่ะ
ก็ไม่รีบไม่รู้ก็ถามดู
โอ้ยถามอะไรนอนนอนนอน บ้านอยู่นี่ก็กลับบ้านนี่ละวะถามอะไรนักหนา
เอาเดือน เดือน เดือน อีเดือน เอ็งเป็นไรเดือน
เดือนเจ็บขาพี่ก้าน
เฮ้ยเป็นไรกันเฮ้ย
เป็นไรกันวะ
เป็นไรกันวะ เดือนมันตกธนาเจ็บขานี่
มาเดี๋ยวพี่ช่วยนี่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  เดินมาพี่ช่วย
ว้ายไม่เป็นไรฉันเดินเองได้
<laughs> โหยเบิ้ม แย่งซีนเลยนะ
เออ เดือนทำไมมันหายเร็วเถอะวะ
เออว่ะ
ไป หาอะไรดีๆกินดีกว่า
ดาวเรืองดาวเรือง มันกลับมาจริงไหมนะอีดาวเรือง อ๋อนั่นไง
เอออยู่นี่
ดาวเรือง
อยู่ อยู่บ้านนี่แหละไปไปนั่งกันก่อนไป ไปไปนั่งกันก่อน ไปนั่งก่อนกินน้ำกินท่าอู้ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงนะเนี่ย
นันเด็ดเป็นไงบ้างมาอยู่นู่น
ก็สบายดีแหละ
สวยเนี่ยสวยขึ้นทำไม
อ๋อ มาลีมาลีเอาหน้ามาให้เพื่อนพี่กินดู นางมาแล้ว ยังไงอยู่บ้านเองก็ทำอะไรกันทุกวัน
ทำไรทำนาเด็กเป็นไงเดินไปอยู่นู่นอ่ะ
โอ้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดอกเอาน้ำมาแหละกินน้ำก่อนอ่ะ
จ้าครับ อ้าวมาลิวันนี้ไม่ไปหาไอ้ฟักไหม เออลืมไปงั้นเราไปคุยกันอื่นกันดีไหม
ไม่ต้องดอคุยกันตรงนี้แหละคุยกันแกไม่ได้ยิน
นั่งมาดิมานั่งนี่มาก่อน นั่ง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 
เมื่อกี้อะไรไปกรุงเทพดีไหมเนี่ย
เออ หน่อยฟังเรื่อง
อยู่บ้านเอง
เป็นไร
อยู่กรุงเทพก็โอ้ย
แม่กันไม่เห็นกลับบ้านกลับช่องยักที เออนั่นเด็ดมืดค่ำแล้วนี่เออ
มาแล้ว
กลับบ้านไม่รู้จักเวลาเวลาเลย
จ้า
แม่เป็นห่วงยังจะมาเล่นอีก
แล้วแต่จ้า
ฮัลโหลฮัลโหลเออสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนาทุกคนเด้อเออคือวันนี้ผมจะมีข่าวมาประชาสัมพันธ์คืออีกสองสามวันนี้ก็จะมีประเพณีลอยกระทงบ้านเองก็ขอเรียนเชิญเด้อพี่น้องเด้อหนุ่มสาวเยาวชนมาร่วมกัน ปีนี้ก็จะมีชิงช้าสวรรค์มีม้าหมุนยิงปืนรำวงย้อนยุคก็ขอเรียนเชิญเด้อพี่น้องเด้อ
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอ
การการ
โอ้โหดูมันแต่งตัวยังกับจะไปเดินเซ็นทรัล
ทำไมแต่งตัวเงี้ยมันนะหัวกระบาลพวกมึงนะ
เอาดาวเรืองจะไปไหน
โอ้ยอารมณ์เสียจะกลับบ้านแหละ
เอออย่าเพิ่งกลับมานี่ก่อนมา
อยากนั่งเลยเนี่ย
เออแป๊บนึง
โอ้ย
โอ้เดี๋ยวสกินอะไรนักหนาเว้ย
เบิ้มในแกะไปเอาน้ำเขานะ
เออว่ะฟักอีกต่อไปนะเอาน้ำเขานาว่ะ
เออไป
ไปเดี๋ยวไป
เออขึ้นได้ไหมดิ
โอ้โห ไป ไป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 
ดาวเรื่องไปก่อนเด้อแม่ใช้ไปซื้อของ
เออไปไหนก็ไปซะอยู่ๆก็ไปทิ้งกันเว้ย
เป็นไงบ้าง สบายดีไหม
ต้อยติ่ง วันนี้ฉันยังหาพี่การไม่เจอเลย เอ้านี่ไงว้ายพี่การอยู่นี่นี่เองเดินตามหาตั้งนานโอ๊ยหมอนี่ ต้อยติ่ง ลุก เร็ว
กูไม่ได้อยากนั่งนักหรอก
พอเดือนอย่าไปยุ่งกับคนเมืองเขาเลย
อืมจริงแหละ พี่การ เดินแต่งตัวแบบเนี้ย เป็นไง เออก็ไม่ได้สวยอย่างอีดาวเรืองเนาะ
มะลิ มะลิ
อ้าวพี่ฟ้า เบาๆเดี๋ยวพ่อได้ยิน
ไปเที่ยวนากับพี่ไหมล่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปชักว่าวเอ้ยพาวิ่งว่าวเอ้ย
ถูกแล้ว
อืม
มะลิ เมื่อไรจะให้พี่ไปขอ
พี่ก็ต้องทำตัวให้พ่อยอมรับก่อนเด
แต่งงานกันเด้อ
ก้านกลับบ้านลูก ไอ้ก้านทางนี้ ว่าอะไรคิดถึงดาวเรืองอยู่นี่ ก้านเป็นไรลูกดูซึมๆ
พี่การพี่การ เดินทำกับข้าวมาให้ตาติ่ง
เดือนมากินข้าวด้วยกันลูก
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะแม่เดือนไม่หิว แม่ครับก่อนเด้อจ้ะไปะตาติ่งชด
ไหนมันไม่หิววะ พี่ดาวเรืองไปนอนได้แล้ว
พี่ยังไม่ง่วงไปนอนก่อนไปพี่อยากยืนอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่ง
งั้นก็ตามใจ คิดว่าตัวเองเป็นนางเอกหรือไง
อ้าวมะลิเมื่อกี้พูดอะไรฮะ
หลวงพ่อนิมนต์ก่อนขอรับ ดาวเรืองมะลิเอาข้าวมาใส่บาตรเร็วพระมาจนจีไปแล้ว
จ้า
เร็วๆพระจะไปแล้ว
เร็วๆมะลิ
รองเท้านะ
เร็วๆนี่มะลิ โอ้ยเดี๋ยวพระก็ไปพอดี
เอาขึ้นหัวเร็ว
เอามะลิใส่
เอามะลิเอาข้าวใส่ก่อนเลย
อืม อืม โอ้โยมไม่อยากมาทั้งต้นเลยล่ะ
ครับ
ใจเย็นโยม
ครับ
หลวงพ่อจะไม่ให้พรผมก่อนนี่ครับ
โอ้ อาตมาลืมโยม อายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ
พี่ครับ บ้านดาวเรืองไปทางไหนขอรับ
ฮะบ้านดาวเรืองนี่ นู่น
เฮ้ยนายครับไปลืมเลี้ยวขวาหนาแล้วมันจะลงทง ไปเก็บสะเดา
ขอบคุณมากขอรับ
เฮ้ยไอ้ก้าน ใครมาถามหาบ้านดาวเรืองวะ กูก็ไม่รู้แล้ว
จากใครดู ไป กลับบ้านนี่แหละ
เอ้านั่นมันรถใครนะมะลิ
ไม่รู้คือกันพ่อ
คุ้นๆมากเลยนะ
สวัสดีครับพ่อ
อ้าวนึกว่าแต่ใคร เอาเป็นไงมาไงล่ะพ่อยอดชาย มะลิ ไปเอาน้ำให้พี่ยอดชายเขากินสิ
จ้ะพ่อ
มานั่งคุยกันก่อนมา เป็นไงสบายดีไหม
สบายดีครับ
เป็นไงน้ำใช้ได้ไหม
เย็นชื่นใจดีครับ เออว่าแต่ดาวเรืองอยู่ไหมครับ
เออมะลิดาวเรืองมันไปไหนของมันวะ
ไม่เห็นจ้ะพ่อ
ดาวเรือง ดาวเรือง ไปไหนของมันวะ ไปช่วยกันตามหาไป
เฮ้ยดาวเรือง เอ็งมานั่งอะไรตรงนี้วะไม่เหม็นกลิ่นโคลนสาบควายหรือไง กลับไปหาไอ้หนุ่มเมืองกรุงนั่นไปไป ไป
เออไอ้ก้าน ว่าแต่มึงจะจงเกลียดจงชังไอ้นางดาวเรืองอะไรกันนักกันหนาวะ
เรื่องมันยาวอ่ะ
จะทิ้งพี่ไปไม่ลาสักคำทิ้งพี่ชาวนาตัวดำไปทำงานเมืองบางกอกเบื่อคนทางนี้ไปคลั่งดนตรีเพลง
ดาวเรืองอย่าทิ้งพี่ไป ดาวเรือง
ถ้ามึงรักอีดาวเรือง มึงไม่ไปบอกมันล่ะ
ดาวเรืองพี่ขอโทษกลับไปอยู่กับพี่นะ
ขอโทษนะพี่ เรื่องของเราอ่ะมันจบไปแล้ว
ทำไมล่ะดาวเรืองแก้วแหวนเงินทองพี่ก็หาให้ได้ หรือต้องการลูกพี่ก็ทำให้ได้
ก็ความสุขไงพี่ พี่ไม่เคยมีให้ฉันเลย
ดาวเรืองแต่พี่รักดาวเรืองนะ
ดาวเรืองถอยไป
อุ้ยไอ้หน้าเรานี่เป็นใคร
เฮ้ยต่อยกันเลยเฮ้ยไม่ใช่อย่าต่อยกัน เฮ้ยพี่กันไม่ใช่ท่านี่ เฮ้ยพี่กันท่าเนี่ยถูกแล้ว
ก้านทำอะไร
พ่อ พ่อ
มาลิ
มาลี
ไม่ต้องสนใจบ้านเราเรือกลับบ้าน
มาลี
เฮ้ย ไปถึงโทษไปดูดิเขาเป็นอะไรกันน่ะ เฮ้ย พี่ก้าน พี่ก้านเป็นอะไรมั่งไหม
พี่ไม่เป็นไรหรอกเดือน
พี่ไม่ต้องพูดอะไรแล้วต้อยติ่งโชดช่วยกันพยุงพี่ก้านเร็ว ไปพี่ก้านจะถึงบ้านแล้วโอ๊ยยายจาน ยายจานมาดูพี่ก้านเร็ว
เออ เป็นอะไรกัน เป็นอะไรกันลูก มามามาแม่พาไปนั่งลูก
นั่งก่อน พี่ก้านนั่งก่อน
ใครทำมาล่ะเดือน
พี่ก้านอะ โดนไอ้หนุ่มเมืองกรุงอะต่อย อีดาวเรืองแหละยายจัน เพราะอีดาวเรืองคนเดียว
โอ้ยดาวเรืองพี่เจ็บ
พี่ยอดชายฉันว่าพี่กลับไปเถอะ อยู่ไปก็มีแต่ปัญหา
อ้าวดาวเรืองไปว่าพี่เขาอะไรกันล่ะ ไอ้ก้านต่างหากที่มันอันธพาลน่ะ
พ่อ
เฮ้ยลูกคนนี้ใช้ไม่ได้จริงๆว่ะ เจ็บไหมพี่ยอดชาย
ต้อยติ่ง ไปดูซิเสียงรถใครมา ต้อยติ่งใครมา ต้อยติ่ง อ้าวบุษบาไปไงมาไง
ฉันแค่มาพักผ่อนอะ
อืมต้อยติ่งเอากระเป๋าบุษบาไปเก็บบนบ้านไป
เป็นไงบ้างสบายดีไหม
อืมนั่งก่อน เป็นไงมาเปลี่ยนบรรยากาศ
อืม
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่ ได้เวลาจีหอย
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลาว่างๆมาแกล้มห่วมกันบรรยากาศอยู่หน้าหลายคนมาเพิ่งเล่นลมเย็นๆได้พัดพาเราเด็ดๆอยู่บ้านของแกล้มอยู่ทงนา ล้อเลียบตามแคมน้ำแคมน้องก็มี ของกินเป็นอาหารหอยปากพ่วงนั่นละโตการมันเป็นโตมานกัดก็เขาในนามันเป็นโตมานกัดก็เขาในนา จับขึ้นมาใส่กระตาเต็มหาบมาซอยกันปาบมากินหอยอับปีแล้วก็ยังแถมเป็นของแกล้มอย่างดีมันแสบอีหลีหอยจีแกล้มเรา ตะเว้นคลอย
ยอดชาย ที่แท้ก็มาอยู่นี่นี่เอง
บุษบาเธอมาได้ไง
ทำไมทำไมฉันจะมาไม่ได้ นี่ติดใจอีนางมันนอกจนหอบผ้าหอบผ่อนหนีตามมันมาเลยเหรอ
นี่เธอพูดบ้าอะไรเนี่ยหยุดพูดเดี๋ยวนี้นะบุษบาแล้วเธอก็กลับไปได้แล้ว ปอย
ทำไมกลัวใครเห็นหรือไง อ๋อนี่เป็นพ่ออีนางดาวเรืองใช่ไหมที่ทำให้เปลี่ยนไปมากขนาดนี้ อ่ะนี่เงินไปจัดการอีนางดาวเรืองซะ ให้มันอับอายขายขี้หน้าอย่ามายุ่งกับพี่ยอดชายอีก ไป
ได้ครับ
ใครน่ะ ช่วยด้วย
เฮ้ยมึงทำอะไรวะ ดาวเรืองเป็นไรไหม
มันเสียงอะไรกันวะ มะลิไปพยุงดาวเรืองเข้ามาสิ
มันจะข่มขืนฉัน
ไอ้ก้านมึงทำไมทำลูกสาวกูร้องไห้มึงไปพ้นบ้านกูเดี๋ยวนี้ไป ไป
ไม่ใช่นะพ่อพี่ก้านมาช่วยฉันไว้
กูไม่เชื่อคนอย่างมันครั้งที่แล้วมันยังปั้มมึงเลย
เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละพ่อ
แล้วทำไมเองไม่บอกข้า
แล้วพ่อเคยฟังฉันไหม พ่อก็ได้แต่พูดพูดพูดไม่เคยฟังฉันดัก
พ่อขอโทษลูก
อุ๊ย พรุ่งนี้วันลอยกระทง ไปชวนพี่การไปลอยกระทงด้วยดีกว่า นอนดีกว่าเดี๋ยวไม่สวย
เดือนนี้จะไปไหนนี่
จะไปหาพี่ก้านจะไปชวนพี่ก้านไปลอยกระทงยายจาน ยายจาน
อ่า
บาอยู่ไหม
อยู่อยู่อยู่ทางนู้นอ่ะ
อืมชบาชบา
จ้า เอ็งมาหาข้าเอ็งมีอะไรเดือน เดือน เดือน เดือน
ฮะ
เอ็งมาหาข้าเอ็งมองหาใครวะ
อ๋อเปล่า พี่ก้าน พี่ก้านคืนนี้ไปลอยกระทงกับเดือนนะ
พี่ดาวเรือง
เอ้าพี่ก้า
ก้านมันอยู่ไหนวะไปหาชวนมันลอยกระทงดีกว่าวะ
มีงานลอยกระทง
ติ
พี่ก้าน
พี่ก้าน
ไปเที่ยววัดเนี่ยไปเที่ยวงานลอยกระทงกับพี่ก็ได้ไอ้ก้านนะมันมีคู่แล้ว
ฝันไปเถอะนายอย่างพี่น่ะไปเที่ยวกับชบานุ่นไปใต้ติ่งโฉดกลับบ้านวันนี้ไม่ซบอารมณ์
ดาวเรือง ดาวเรือง ดาวเรืองฟังพี่ก่อนเมื่อกี้ดาวเรืองเข้าใจผิดนะ
เข้าใจถูกแล้วแหละ
นางดาวเรือง นี่มันยังอยู่อีกเหรอ ฉันต้องไปจัดการเองซะละ
ฮะบุษบา
เอายอดชายน้องสาวเหรอ
จะบอกอะไรให้นะ ยอดชายน่ะผัวฉัน และอีนางดาวเรืองสาวพ่อนะมันมาแย่งผัวฉัน รู้แล้วก็ช่วยดูแลสั่งสอนลูกสาวตัวเองด้วยนะ ยอดชายกลับกับฉันเดี๋ยวนี้ เร็วๆสิ
ดาวเรืองเองไปแย่งผัวเขาเหรอวะ
พี่การ พี่การเดือนมาแล้ว
ไอ้ก้านมันไปแล้วลูก
อ้าวแล้วพี่ชบาล่ะ
ว่าไงเดือนพี่พร้อมแล้ว
ไปพี่ชบาไปเที่ยวงานกับฉันปะ
เพลิดเพลินไปเดินด้วยกันแค่ไหมฝันดูรถไต่ถังหยอกเย้าปฏิชาสวรรค์ถ่ายรูปคู่กันกินน้ำกินข้างทางเจาะรถเป็นต้นไม้แอบฟังลูกทุ่งวงดังหลังคายา ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่าครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า วันนี้ไม่มีงาน
พี่การ โอ๊ยเดือนขอโทษ พี่การ ทำไมพี่ไม่รอเดือน พี่รู้ไหมว่าเดือนรักพี่มากแค่ไหน
เดือน พี่รักดาวเรืองนะ
อืมไม่จริง
ไม่เป็นไรนะเดือน ยังมีคนที่รักเดือนอยู่ ไปดาวเรือง
เดือนจะเสียใจไปเลย วันนี้เดี๋ยวพี่ลอยกระทงเป็นเพื่อนเดือนเอง
เฮ้ย
เรามาทำอะไรอยู่ตรงนี้วะ
พี่เบิ้ม
เป็นไงดีไหมเมื่อคืน
ว้ายเหลือแล้ว เซ็ตกูละไอ้เบิ้ม
ดาวเรืองเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างดีไหม
โอ้ยจำอะไรไม่ได้เลย
งั้นเดี๋ยวพี่ทำให้ดูอีกรอบ
โอ้ยไม่เอาเกรงใจ อย่าเกรงใจ
พี่โชติเมื่อคืนลอยกระทงสนุกดีเนาะ เดี๋ยวคืนนี้เองไปลอยใหม่เนาะ
ได้เดี๋ยวจัดแห่
ตอนนี้เลยนี้
ตอนนี้เลยดิมะลิ พี่ขอแก้มือได้ไหมเมื่อคืนยังไม่น้ำใจ
พี่ฟ้ากี่รอบแล้วเนี่ย
เอาหน้าพี่มีพลังแรด
เอาก็เอา เฮ้ยพี่ฟ้าเสียงใคร
ไหนไหนไหน
พี่โชติเสียงใครอ่ะ
ไหน
เฮ้ยเสียงใครพี่กัน
เฮ้ยไอโชดนี่หว่า
โอ้ยเสียลมเลย
พี่เบิ้มพี่เบิ้ม อะไรลูก ใครมันทำอะไร
โอ้แม่จังไรพูดแม่มาหามาหาอะไรกันนี่
วิดูตูนมัน เฮ้ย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 
เอาแล้ว ดาวเรืองเป็นไง เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้สนุกไหม โอ้ยกระทงแบบโอ้ยลอยกระทงแบบสนุกน่ะ
พี่ยอดชายบุษบาทองแล้วอ่ะ
เฮ้ยจริงดิ
อืม
ไหนมาดูซิ ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ตรงนี้นะ อุ๊ย เจ็บเบาๆสิ